One, two, three, come on!
ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม ตอนนี้เราจะมาแข่ง e-sport กันนะครับ คนจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนพูดนะครับ ผมจะได้ อะไรวะ ผมจะได้พูดคนเดียวนะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนครับ เพราะมันมีแค่ผิดพลาดทางเทคนิคการถ่ายนะ ซึ่งบอกเลยว่า กูสามารถด่าอะไรกันได้แต่คนดูไม่สามารถได้ยินนะครับอย่างเช่นนะครับอารมณ์ บาแชม นี่ครับไม่ได้ยินเลยครับ <laughs> ที่ผมหัวเราะนี่มันด่ากันพ่อแม่ครับ นะครับผม นี่นะไม่บอมบี้ไปบอมบี้ มีบอมบี้ ไอ้สัตว์มันไม่มีบอม หายแล้วกูอยู่คนเดียว มาบอมบี้เร็วมาบอมบี้ อันนี้ก็ มา เอ้ยเอ้ย บนบ้านมึงอย่าเพิ่งไปไอ้แชมป์มึงอย่าเพิ่งไปอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ อู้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 กลับไปลิงเลย อู้ จบเลย จะจับ pro player นะฮะ เอาเหี้ยกูบ้า เหี้ยกูบ้า หายกูปั๊บเออมาแล้ว เออเหี้ย หายบักแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ตรงนี้เป็นตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ อุ้ยนั่น อีสปัง โอ้มันตายด้วย มันโดนกับดักกู กับดักกูบนบ้านบนบ้านบนบ้าน บ้านนี้บ้านเนี้ย อ้าวจบ เด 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 ไปทางเดิมนั่นแหละเออ กูจะไปอยู่ตรงนี้นะเว้ย ทำไมกูไม่เอาสไน เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวนะ โอ้ไอแชมป์ ไอแชมป์หรือเปล่าวะเออ เร็ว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  โอ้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 กลับไปเรื่อยกลับไปเรื่อย อู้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  อู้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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอ้าว เดี๋ยวว่า เงียบมากไอ้สายฝนเฮ้ยไม่ใช่ใครวะ อ๋อฮัลโหลบาร์ ไม่มีระเบิด ระเบิดคันนะ smoke อะ smoke smoke everyday อะเร็วๆ smoke everyday อะ เอา smoke นั่นแหละ นั่นแหละ smoke everyday มาก แกนี่มันกากจริงไอเฮ ไม่ งั้นก็เกิดสูสีไอเฮ เอาเลยไปเลย นายมาอยู่กูยิงแม่งเลย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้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  ลิงลิงละ ชาวบ้านตรงนี้มัน โอ้ เฮ้ยหนึ่งแล้ว เฮ้ยโอ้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  ตรงนี้เป็นนึง ไปซะเถอะ โอ้ นี่2-2เลยครับผมโอ้โหตอนนี้ มันแพ้ได้ไงวะโอ้โห ไปบอมเอเนี่ย ผมจะเป็นไงไปบอมเอ เร็วเร็วเร็ว ก็โดนลุมไป แนนเกือบสูง เออใช่ ไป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 บอมเอ เออเออเนี่ย ความ แชมป์ เร็ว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  วางระเบิดก่อน วางระเบิดก่อน วางระเบิดก่อนนั่นแหละ วางระเบิดก่อนไอ้สัตว์ วางระเบิดก่อน วางระเบิดนั่นแหละ มันต้องมันได้อะต้องมันได้อะเออนั่นแหละ เฮ้ยยิงมันยิงมัน เลยสิ จะไปหา ยิงมันยิงมัน โอ้ไม่ ไง มึงมันกากมาก มันกำลังเถียงกันถึงเรื่องนะครับ มันเถียงเรื่องวางระเบิดรอบ ขอวางระเบิดได้ไหม ขอบคุณ ไอ้บอมบีนะ คุ้มกันพี่ด้วย เข้าใจเบ็ด โอ้ยมันมีสไนด์มันมีสไนด์ ไหนวะเฮ้ย อู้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 ติดนี้ติดแล้ว อู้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  อู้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  ไม่ใช่ไหม คะแนนสูสีแล้วนะครับคะแนนสูสีแล้ว ไป bomb B ไป bomb B ไป bomb B เออ bomb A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  คุ้มกันกูด้วย เร็ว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  โอ้ยไม่ตาย เรียบร้อย เฮ้ยไม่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  ไม่เพื่อน โอ้ ครับ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ นั่นไง ดีก็คือ โอ้โหอีสปอร์ตเฮียเลยเนี่ย อันนี้ไป bomb A bomb A นะ bomb A นะเว้ย bomb A มึงอย่าเพิ่งปาระเบิดนะ ปาระเบิดควันดิ โอ้โอ้ โอ้โอ้ double kill double kill อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มีระเบิดควันไหมกูจะวางระเบิด คุ้มกันกูหน่อยคุ้มกันกูหน่อย นั่นแหละ บินบินบินจิ๊กจิ๊ก มีระเบิดอยู่กูมีระเบิดอยู่ แต่ได้ไม่ตาย นั่นแหละ ตายเลย โอ้ชิบหายยังไงมันจะวางระเบิดชิบหายเลย เฮ้ยไป bomb B ไป bomb B ไป bomb B ก่อนไป bomb B bomb B bomb B ไป bomb B ก่อน นั่นไงนั่นไงโอ้ ตายสองสอง นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยมันไป bomb A ว่ะ ไป bomb A ไป bomb เอาระเบิดก่อน วางระเบิดอยู่เนี่ย อู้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  หลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย มันไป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 บอมเอไหม อ๋อเห็นแล้วเฮ้ยมันอ้อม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  เฮ้ยมาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลย มึงซ่อนในบ้านกันมึงซ่อนในบ้านกัน เฮ้ยนั่นไงไอ้ข้างขวา โอ้ยตายเลย เลย มาจากแถวนี้ ไปปั๊ม เอ นั่นแหละเว้ยเดี๋ยวกูซ่อนแป๊บ ไอ้สัสเอ้ย เลยเอเลยเอ เลยเอ ไม่ลองไปบอมเบียเฮ้ยตอนนี้เผื่อมันเองก็ได้นะตอนนี้เผื่อมันไปบอมเองก็ได้นะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปาระเบิดแป๊บ อุ้ย ชุบชุบ มันหายมันหาย ตัดตัดตัด จึ๊บ ตายสัตว์ ไม่บ้านอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงไปเออนั่นตรง อ่ะมันหายมันหายเอ้ยมันวางระเบิดมันวางระเบิดมันวางระเบิด คลายหมดก่อนให้คลายหมดกัน ใช้ลูกของดีแล้วใช้ลูกของ ใช้ข้างหลัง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  เคย เออมันไปไหนเนี่ย อาจจะไปบอมบี้ไหนเว้ย เดี๋ยวก็ไปดูบอมบี้แป๊บ เฮ้ยบอมบี้บอมบี้บอมบี้ อ่ะกูโดนยิงกูโดนยิง เออมัน เว้ยเว้ยเฮ้ยสไลด์ หายแล้วไง โอ้โหเหี้ยเหี้ย นั่นแหละเฮ้ยโอ้ ยิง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  เฮ้ย เฮ้ยยิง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  ใช้ลูกโม่ทำไม ใช้ลูกโม่ ตายเดี๋ยวมันด่ากันเนาะ เดี๋ยวก็ไปดูมันแม่ง เฮ้ยขบวนบ้านขบวนบ้าน ตาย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  อู้ อู้เหี้ยจะตาย ตายใช่ตาย โอ้ ไม่เพื่อนเลย เดี๋ยวกูดูข้างเดี๋ยวมึงอยู่ข้างหน้าเนี่ยมึงอยู่ข้างหลังนะ กูดูข้างหน้าให้ กวมไปกันเองอะ เยี่ยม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  ว่ามันตอนนี้มันไปบอมเอแน่นอนเลย มึงไปบอมเอนะไปดูบอมบีก่อน เฮ้ยบอมบีบอมบี เฮ้ย อือเยี่ยมตาย เฮ้ยมันหาย อู้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้กูมาร์กไม่ได้นะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ในบ้านตรงเนี้ยตอนนี้กูไม่มีปืนอะไรแต่คุณพกเนี่ย เร็ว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  เอามันหาย ชิบหาย แชมป์มึงต้องใช้ปืนดีๆนะเลยไม่ต้องใช้ปืนพกนะเลย แต่ตอนนี้กูมีปืนพกอยู่ มึงไหนได้ ว่ามันไปบอม เยี่ยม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  เฮ้ยจะชนะเลยมีอีสปอร์ตเป็นแบบนี้ เราต้องแพ้ เราชนะเว้ย จ้า โอ้โห อู้ ตาย ปืน กูไม่มีปืนดีๆเลย เฮ้ยเอาปืน นั่นแหละไอ้สัตว์ได้ไปตกเลย เออไม่ตก โอเค เดี๋ยวกูส่ง ไหนวะ ไม่กูเนี่ย ในบ้านเหรอเดี๋ยวกูปาระเบิดแป๊บ อู้ อู้ตาสุดท้ายตาสุดท้ายตาสุดท้าย ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้าย แพ้ไอ้ชาติแกมั่งแพ้ ในบ้านในบ้าน อื้อ แม่งเอ้ยว่าไปหนึ่งดอก มันบ้านอยู่ในบ้านเดิมเนี่ย มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกบอมบี้ละบอมเอ ครับ เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงกูในห้องครัวห้องครัว ในบ้านในบ้านห้องครัว เนี่ยที่กูอยู่เนี่ย เฮ้ยมันไป อ๋ออีก ไม่ตาย กูหาเลย เราจะ เป็น บอมเอเออ น่าจะบอมเอเออไปบอมเอดีกว่าบอมเอบอมเอ มึงอยากปาระเบิดอุ้ย เนี่ย มึงสู้กันนะเว้ยเดี๋ยวกูไปบอมบีแป๊บ มึงสู้นะเว้ยเดี๋ยวกูไปบอมบีแป๊บ มึงสู้นะเว้ยเดี๋ยวกูไปบอมบีแป๊บ กระโดดขึ้นมา อื้ออื้อ นั่นแหละกูแอบตรงนี้แหละ มันต้องนี้มันต้องนี้มันต้องมัน อู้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  อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้จิ๊บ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  โอ้ยไม่ทัน ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 ชนะเฉยชนะเฉย โอ้ ชนะเฉย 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 ไม่ได้ ส่งอะไรมาวะ เมื่อกี้ <laughs> อีสัตว์เอ้ยชนะเฉยเลย มันดูเฮ้ยมันดูไฟ ค่านี้ที่สุด เออเอาอี วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับ Call of Duty แข่ง e-sport นะครับ มันบอกว่า ตลกนะครับอยากให้ผมเล่นจริงเลยนะครับ ผมก็ตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผม สาธุ สาธุ